ถึงกันยาคราเกษียณเวียนมาถึง บุคคลซึ่งเหนื่อยนักได้พักผ่อน 60 แล้วพักเถิดหนาอย่าอาวรณ์ เพราะเมื่อก่อนทำมามากยากมานาน วันแห่งเกียรติยศปรากฏค่า วันผ่านมางดงามเต็มความหมาย วันอำลามาถึงจึงเสียดาย วันที่ตาพร่าพรายด้วยอาวรณ์ เกษียณเพียงภาระและหน้าที่ เกษียณแต่ไมตรีอย่าถ่ายถอน เกษียณไปให้สุขสันต์นิรันดร เกษียณนำทุกคำพรแด่ท่านเทอญ
กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป กาลครั้งหนึ่ง ชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกล เรื่องราวของฉันเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้ แต่ในวันที่ฝน ร่วงจากฟ้า วันที่มองหา ใครก็ไม่มี วินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญ เกิดในใจฉัน
การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน การละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน เรื่องราวชีวิตเดินต่อไป จากตรงนั้นไกลสุดไกล เหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านั้น แต่ในคืนเหน็บหนาวเกินจะต้านทานคืนที่ความเหงา เข้ามาฉับพลัน คืนนั้นจะมีความรู้สึกพิเศษและสำคัญ ปรากฏในใจฉัน การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ รู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันไกลๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจ เหมือนเราได้พูดกัน เรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ในความทรงจำ
ในความทรงจำ
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝันการละครั้งหนึ่ง ดีใจนะที่เราพบกัน
ฉันจะอยู่ โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำ
ฉันจะทำ
ทุกสิ่ง
ทุกๆสิ่ง
ให้เธอภูมิใจ
ใจเมื่อได้เห็น เธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหม ฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวัน
คิดถึงเธอทุกวัน
หากชีวิตนี้เร็วดังความฝัน กาลครั้งหนึ่ง สักวันเราคงได้พบกัน
ที่อยู่ไกลห่างสักเท่าไหร สิ่งหนึ่งที่ยึดใจเราอยู่ผูกไว้ไม่ให้เราห่างกันคือความห่วงใยที่เธอให้ฉันคำพูดเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมา
ให้ฉันได้รับรู้ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน ในวันที่ฉันไม่มีใคร เปิดอ่านข้อความเก่าๆที่มีความหมายจากวันนั้น คือความห่วงใยที่เธอให้ฉันข้อความเหล่านั้น ที่เธอคอยส่งมา
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้ง ถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน
ให้ฉันได้รับรู้ ให้ฉันนั้นได้มั่นใจ ไม่มีสิ่งไหนที่จะลึกซึ้งถึงคุณค่าผ่านมาจากถ้อยคำนั้นผ่านมาจากสายตาฉัน และสิ่งนั้นบอกฉันให้รู้ตลอดมา
ฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหนฉันและเธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน เธอจะเดินไปด้วยกัน ไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขสันต์ฉันจะมีเธอข้างกายวันเวลาจะนานสักเพียงไหน เพื่อนฉันคนนี้นั้นไม่มีวันห่างและไม่มีวันจากไปไหน
กับผมได้มาปฏิบัติหน้าที่ราชการก็ได้ช่วย เสริมสร้าง และพัฒนาให้ผมเป็น ผู้ที่มีความรู้มีความสามารถและมีโอกาสได้ ร่วม จัดการศึกษาโรงเรียนในสังกัดร้อยเอ็ดเขต 3 ขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกท่าน ที่ได้ช่วยส่งเสริมสนับสนุน ในทุกๆเรื่อง จนทำให้การปฏิบัติหน้าที่ราชการของกระผม บรรลุเป้าหมาย ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความอดทน ด้วยการให้อภัย และด้วยความรักและความสามัคคี จนการปฏิบัติหน้าที่ราชการ สามารถปฏิบัติได้ดีมาโดยตลอด ผมเองก็มีความเชื่อมั่นว่า ทุกท่านที่ยังมีวาระในการปฏิบัติหน้าที่ราชการต่อไป เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ เป็นคนดีเป็นคนเก่ง สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการร่วมกับสำนักงานเขต และก็ทำให้เกิดการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป ผมและ เพื่อนๆที่เกษียณอายุราชการนะครับทั้ง4ท่าน ก็จะขอเป็นกำลังใจอยู่เบื้องหลังตลอดไป ขอบคุณครับ
เวลา 19 ปีที่ตัวดิฉันเองได้มาปฏิบัติหน้าที่ ในตำแหน่งศึกษานิเทศนะคะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ได้รับความอบอุ่นและก็การช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ที่ร้อยเอ็ดเขต 3 นะคะทำให้การทำงานอย่างมีความสุขนะคะในระยะเวลาที่จะเกษียณอายุราชการซึ่งในอายุราชการของตัวดิฉันเองก็ 41 ปีค่ะที่ปฏิบัติราชการมานะคะก็ขออำนวยอวยพรให้กับบุคลากรในร้อยเอ็ดเขต 3 ทุกท่านขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะที่ฉันได้มาทำงานที่ร้อยเอ็ดเขต 3ได้รับความรักความเมตตาทำให้งานประสบความสำเร็จ ทุกด้านนะคะถึงแม้จะยากง่ายท่านก็เป็นกำลังใจให้ตลอด จนถึงวาระสุดท้ายที่เกษียณอายุราชการ ฉันเองก็ ยังรัก และห่วงใยพี่น้องร้อยเอ็ดเขต 3เหมือนเดิมนะคะ ถ้ามีเวลามีโอกาสก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนเหมือนเดิม หรือมีสิ่งไหนที่จะให้ช่วยเหลือก็ยินดี กับน้องๆทุกคนนะคะและก็ขออำนวยพรให้น้องๆมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืม
วันนี้ เราถือว่าเป็นวันสำคัญของผมที่เดินทางมาถึงวันนี้ มา ผมถือคติว่าคนเรา ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการไม่ประมาท อยู่เส้นทางของความเป็นกลาง ไม่ประมาทไม่ อยู่ได้ทุกวันนี้ ชีวิตอยู่ได้ด้วยความไม่ประมาท ถึงแม้จะประมาทไปบ้างก็ขอโทษขออภัยทุกท่านขอให้ทุกท่านจงให้อภัยด้วยครับสวัสดีครับ
นี้เพื่อเป็นการขอบคุณ น้องๆและก็ทุกท่านนะครับ เรามี MV ของพวกเราทั้ง 4 ท่านน่ารักน่ารักเพื่อเป็นที่ระลึกอย่าเพิ่งไปไหนนะครับให้ติดตามชมนะครับก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ เชิญชม MV ได้เลยครับ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คลุกคลีกับเธอ อยู่เคียงกับเธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใดไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยผ่าน เราสองเคยผ่านชีวิต โดดเดี่ยวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเราหากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงฉุดมือกันขึ้นไป จะฝ่าประจันทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน จับมือกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
หนึ่งสองสาม